Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
เอาละครับก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ MICKEYMAN นะครับ อ่า วันนี้นะมาอยู่กันกับเกม LINE Rangers นะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกของปีนะครับที่อัด เกม LINE Rangers นะเพราะว่า เราเป็นสายฟรีไงโอ้โห หาคอนเทนต์ทำยากนะครับ วันนี้นะครับตามกำหนดการควรจะมีนะครับ ตู้ธาตุแสงนะครับมา ซึ่งเนี่ยผมเห็นฟันเฟืองไอ้ มันมีนะครับตัว N ขึ้นนะครับ หรือว่า มีประกาศใหม่นั่นเองนะครับ แต่ในนี้ไม่มี ไม่มีขึ้นนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเราไปดูที่ตู้กาชาเลยแล้วกันนะครับ อ่าครับมาแล้วครับ เราเข้าไปดูนะครับที่กาชานะครับ เอ้ย ไหนตอนแรกเราบอกว่าเรามี ห้าร้อยก็ตั๋วไงทำไมเหลือสามสิบสามนะครับ ก็คือซึ่งเอาจริงๆนะครับ ผมอะ รอตั้งแต่สิบโมงแล้วตั้งแต่เก้าโมงห้าสิบกว่าแล้วคือแบบนับถอยหลังกับน้องๆในกิวเลยนะครับ ว่าเอ้ย ตู้จะมาเปล่าวะตัวอะไรจะมาวะ ซึ่งนะครับก็มานะครับ ตามตามที่เห็นเลยนะครับ ก็คือ ข้อดีของตู้นี้นะครับ ก็คือนี่นะครับ โอกาสออกแปดดาวเนี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแปดดาวธรรมดานะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย ที่เป็นธาตุแสงเนี่ยมีโอกาสออก ศูนย์จุดหกสี่ ก็คือ หก สี่ ยี่สิบสี่ สี่ตัวก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมากี่ตัว ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ประมาณ สิบเอ็ด ก็คือประมาณ เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ก็คือใน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มีเป็นแบบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่เป็นแสงมืดนะครับ ซึ่ง เป้าหมายที่ผมตั้งไว้ก็คือเอาเจสสิก้านะครับ ผมตั้งไว้ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย ตัว เอาเจสสิก้านะครับ ก็ อันนี้นะครับก่อนจะไปสุ่มนะครับ ก็ฝากนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครนะครับเคยเห็นโพสต์ผมนะครับ เป็นโพสต์ตอนปีใหม่นะครับ เป็นโพสต์เกี่ยวกับอ่าทำตามเป้าหมายนะครับ ก็คือ ได้ เจ็ดพัน รูบี้นะครับ นี่เลยนะครับ เจ็ดพัน รูบี้ ใครไม่เชื่อนะครับว่าฟรีไม่ฟรีนะครับ เดี๋ยวไปดูนี่ก็ได้นะครับ การซื้อใช่ไหมข้อมูลการซื้อนะครับ คือฟรีหมดเลยนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รูบี้นะครับ แล้วก็ ทำสำเร็จนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเลย แล้วก็ อีกเป้าหมายหนึ่งก็คือนะครับ เป้าหมายของปีนี้นะครับ ที่เพิ่งตั้งก็คือจะเป็นสายฟรีครับ number two นะครับ เพราะว่า ไหนๆก็เป็นสายฟรีมาขนาดนี้ละ มีแบบพี่ศิลปะนะครับ เป็นแบบ แรงบันดาลใจด้วยก็เลยว่า เอ้ย นี่แหละ ตั้งเป้าหมายนะครับ เพราะว่าไม่รู้จะตั้งอะไรนะครับ ซึ่ง เจ็ดพัน รูบี้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไว้ถล่มเกียร์จันทานะครับ ใครที่ ชื่นชอบนะครับสายฟรีที่แบบ หมูมานะขนาดนี้ก็ฝากติดตามไว้นะครับแล้วก็ขนนกนะครับตอนนี้ด้านขนนกมานะครับก็ โอเรนเจอร์เต็มนะครับด้านขนนกมานี่ก็ ฟาร์มไว้นะครับเพราะว่าสายฟรีก็มีโอกาสติด top ร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเหมือนกันเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่สุ่มเลยนะครับผมอัดคลิปไว้นะครับก็คือแบบสุ่มเร็วๆเลยนะมีเพลงประกอบเฉยๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาสรุปผลกันแล้วกันนะครับ ไปเราไปดูกันเลยนะครับ อ่านะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ไปสุ่มมาแล้วนะครับ ก็คือโดนไป ห้าร้อยนะครับห้าร้อยกว่าจริงๆ ตั้งเป้าไว้สามร้อยนะครับโดนไปห้าร้อยกว่า แต่เรามาดูดีกว่าว่าเราได้แสงอะไรมาบ้างนะครับ นี่นะครับคือตัวที่เราได้ตัวสุดท้ายเลยนะครับ คือเป้าหมายของเราเลยก็คือ เจสสิก้านะครับอ่ะแล้วก็อันนี้คือหมอดูนะเป็นของแถมนะครับคนนี้นะครับเอามาเป็นของแถมนะครับ ชุดชมพูนะครับอ่ะกันบินนะครับเป็นของแถม นักมายากลนี่คือของแถมหมดเลยนะเพราะว่าเรา ตั้งเป้าไว้ตัวเดียวเลยก็คือนี่นะครับเจสสิก้า เดี๋ยวเรา เอ่อผมมีกบชมพูเท่าไหร่เนี่ย น่าจะเยอะอยู่นะ สี่สิบเก้าใช่ไหม โอ้เต็มอีก น่าจะห้าสิบเอ็ดมั้งถ้าเราตายหอคอยวันนี้นะครับก็คือผมมีกบเนี่ยกบชมพูผมจะเรียกกบชมพูนะครับก็คือผมมีห้าสิบเอ็ดตัวเนี่ย ก็ยังน่าจะยังไม่ได้ปั้นนะครับน่าจะยังไม่ได้ปั้นอาจจะทำคลิปให้ดูอีกสัก สองสาม สัปดาห์นะครับค่อยทำเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีตู้มืดเข้ามานะครับอ่ะเพราะว่าตู้แสงเข้ามาเจ็ดวันใช่ไหมอ่ะลืมอีกแล้วโอ้โห จะขี้ลืมอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่าตู้แสงเข้ามาเจ็ดวันนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะเป็นตู้มืดนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำนะครับใครที่ จะสุ่มเนี่ย ถ้ามีเจสสิก้าอยู่แล้วนะครับแนะนำว่าไม่ต้องนะครับไม่ต้องหาเลยจริงๆ ดูแสงนะครับอันนี้คือการดองตั๋วนะครับ มาประมาณ ครึ่งปีนะครับจริงๆเกินด้วยแหละแต่ไม่อยากพูดให้มันดูแบบยิ่งใหญ่นะครับจริงๆอีกตัวที่อยากได้คือตัวนี้นะครับเอ็ดเวิร์ดสเปย์นะครับ เป็นตัวที่ใบนะครับใบหลังโยนโยนหลังอย่างเดียวเลยนะครับเป็นตัวที่ โหดอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับแสงเนี่ย ตัวแรกที่ควรปั้นคือนี่นะครับเจสสิก้า ผมจะจัดอ่า rate แล้วกันนะครับ rate กัน rate ความโหดนะครับก็คืออันดับหนึ่งเนี่ยรวมแสงมืดนะครับอันดับหนึ่งนี่ก็คือนี่เลยนะครับเจสสิก้านะครับ ส่วนอันดับสองเนี่ย อันดับสองนน่าจะเป็นมืดนะครับอันดับสองคือนี่เลยนะครับ อ่ะ คนนี้นะครับคนนี้สล็อตกับ เจมนะครับ ทำไมผมถึงให้อันดับสองเป็นสองตัวนี้นะครับเพราะว่า ถามว่าใช้แทนตำแหน่งกันได้ไหมนะครับมันมันแทนตำแหน่งกันไม่ได้หรอกนะครับ แม้กระทั่งเจมกับบอสซี อี โอ เนี่ย บอส ซี อี โอ อยู่ไหนอ่ะอ๋อไม่ใช่นี่มัน แม้กระทั่งเจมนะครับกับบอส ซี อี โอ เนี่ยซึ่ง skill แบบแทบจะคล้ายกันเลยก็ ใช้แทนกันไม่ได้นะครับ แต่ เรื่องความป่วนเนี่ยสองตัวนี้คือแบบยืนหนึ่งนะครับ เจสสิก้านี่คือ damage ครับแล้วก็อันดับสามนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับอาม่านะครับกับ บาวนักมายากลนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเป็นรหัสนะครับรหัสเอ่อรหัสใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้ปั้น ไม่อามาก็บาวนะเพราะว่า ลีกต่ำๆเนี่ยเรามีตัวยืนดีๆเนี่ยมันจะดีนะครับแต่ถ้าเป็นรหัสที่แบบ ยืนเพชรหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแนะนำเป็นเจสสิก้านะครับกับ เจมแล้วก็โคนี่สล็อตแค่นี้พอนะครับ ก็ ถามว่าคุ้มไหมนะครับคุ้มครับเพราะว่าเราได้นะครับ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่คุ้มนะครับโอ้ตอนสุ่มนี้ผมยังกับยังกับผีเข้าเลย ก็นะครับใครชื่นชอบนะครับการสุ่มอย่างนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับช่อง MICKEYMAN ของเรานะครับเดี๋ยว อีกเจ็ดวัน หรืออาจจะก่อนหน้านี้ด้วยนะครับเราจะมา สุ่มเจมมืดนะครับเหลือประมาณ สามสิบป่ะสามสิบสามตัว ผมน่าจะหาถึงห้าสิบตัวได้นะครับเพราะว่ากิลก็ยัง ไม่ได้แลกอันนะอันนี้นะครับอันนี้เป็นกิล กิลที่ผมอยู่นะครับก็นี่นะครับ ผมจะแลกนี่ประจำเลยนะครับ แล้วก็ไป หอคอยนะครับก็ยังนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่นะครับกับการสุ่มหาเจมมืดนะครับขอบคุณครับ